เจอนะเขาหลังดีเจอ่ะบ้านดีเจอ่ะ
อ่าอ่ารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เพื่อนมันเยอะมากนะเพื่อนมันเยอะมากไฮเวย์หลังโรงพยาบาลมันไล่เจ๊เป็นร้อยเลยอ่ะ
มันเข้าเมืองมันเข้าเมือง
เพิ่มนะขอขออีกสามนาทีขออีกสาม
เรียกการไฟเรียกการไฟ
เจ๊ฮึบไว้
หนีอยู่หนีอยู่มันไล่เป็นสิบเลย
หนีไปโรงพยาบาลเจ๊
เรียกการไฟนะเพื่อนรอ
ไปฮึบไว้ก่อนฮึบไว้ก่อนเจ๊
โรงพยาบาลโรงพยาบาล
ใต้ฮอเลยพี่พี่เห็นฮอไหมอยู่ใต้ฮอเลย
ใต้หอแล้วหอไหนเพื่อคนไม่เห็นไล่ควาย
ฮอเขาดีจีฮอเขาดี
เออไอ้เหี้ยมึงเห็นคนเดียวเพื่อนมันไม่เห็นหรอก
เขาแลบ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 ดีเจ
อะไรพี่รู้อะไร
บ้างหก
เพื่อนไปเขาดีเจแล้วรถสีม่วงเขาดีเจเลย
พี่
เลย
ได้ไข่แล้วได้ไข่
แดงแท็กโยฮอแดงแท็กโย
ไม่อย่านอกเรื่องอย่าอย่าพูดนอกเรื่องไอ้เหี้ย
เขาดีเจโคกระลำโคกระลำ
ตลอดให้
จุดล่าสุดสิบเอ็ดเลนเจอร์
ไม่ใช่พวกมันใช่ไหมน่ะ
กำลังไป
ไอ้บ๊อบ
พี่เจเขาดีเจเยอะ
ลงถนนจะลงโพกระลำมันจะลงโพกระลำ
ขอโทษครับ
เจ๊
พี่
โพกระลำอยู่ไหนพี่
เจเจมันไปปั๊มเจเจ
ใจหมดเลยช่วงกูจะเป็นศพไร้สัตว์
โอเคโอเค
ตกใจหมดช่วงกูจะเป็นศพแล้วไอ้เหี้ย
เขาขึ้นเขา
จะถึงปั๊มแล้วจะถึงปั๊มแล้ว
ดีเจ
ขึ้นเขาข้างๆปั๊มดีจี
เมืองเยอะนะเมืองเยอะนะ
เขาฟังเมืองเขาฟังเมืองเขาฟังเมือง
สวยสวยสวยตามอยู่ตามแล้ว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 ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
จัดตุนจัดตุนจัด
กูในเมืองในเมืองมัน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 จะลุมกูมันจะ
เขาหลังร้านกีเขาหลังร้าน
หนีหนีนะเราต้องหนีเราต้องหนี
นะหนีนะอีกไม่กี่นาทีนะ
นาทีเดียวนะอีกนาทีเดียวสิบหกแล้วสิบหกสิบหกแล้ว
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
สิบหกสิบหกสิบหกเล่นเลยนะสิบหกเล่นเลยนะสิบหกเล่นเลย
แล้วสุดแล้ว
มากคุณมาก
ครับพี่
มาแล้วมาแล้ว
ขบวนเลยหน้าโรงพยาบาลตามกูไปขบวนเลย
เอาเลย
เยอะมาก
ไปลงไปอุ้มไอ้ไปลุก
รอคนเลยหรอ
มา
กูหนีกูหลุดแล้ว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 
สวยจัดสวยจัดนะ
สวย
แล้วกูหลุดแล้ว
ช่วยแล้วนะรอแล้วนะรอแล้ว
ที่ที่เสี่ยงสุดช่วยได้แล้ว อันนี้ก็คือ
โอเคสวย
จบแล้วจบแล้ว
หมดหมด
หมดหมด
ไม่มีละ
พี่หกร้อยอะไรกี่ทีอ่ะเอาวันบ้านเรานะ
เอ้ไอ้หกน้องนั่นมันเหลือกี่นาทีอะตี
ล็อกไม่มั่นใจคือ
ยี่สิบกว่าพี่
โอเค
ผมไปเทคสองพี่ผมโดนตั้งแต่รอบลุงรอบรอบแรกอ่ะ
อ๋อคือมันไม่
เออกันไงกันไง
ถ้าถ้าเออไม่ทันเวลาก็คือไม่นับหรอไม่นับใช่ปะมันไม่นับต่อเนื่องใช่ปะ
น่าจะนับปะ
ไม่มั่นใจเหมือนกัน
แต่อย่าประมาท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 เล่นให้จบเล่นให้จบ
กูไอ้แซฟมันเจอหากูอยู่เรื่อยๆในเมืองอ่ะ
ตอนนี้เอาไงพี่
เราเราอยู่ในเมืองเยอะ
ในเมืองเยอะมันอยู่ในเมืองเยอะไอ้
มารวมกัน
สาจีนสาจีนเยอะจัดพี่
แดงเยอะจัด
มึงมาหน้าบ้านมึงมาหน้าบ้านมึงมาบ้าน
ลงกระ
มึงกลับมาบ้านมึงกลับมาบ้านมาพาสังขารตัวเองมาบ้านมามาถ้ามันจะเข้ามาบวกให้มันมา
ลงช้าอีกแล้วมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ครับลง
เยี่ยมนึง
ผมช่วยเอง
โจงพี่ลงไม่ได้
ฟังอะไรโดนดีเหลือสิบสองนาที
พี่จุกพี่จุกมาก่อนได้ไหมพี่จุกเดี๋ยวไม่มีเล่น
ใกล้ใกล้จบเลยไอ้โจ้มึงโดน
กูโดนสองรอบเลยเนี่ยโดนลูกด่าทั้งวันเลยเนี่ย
ข้อผิดพลาดเยอะข้อผิดพลาดเยอะมากครับวันเนี้ยข้อผิดพลาดเยอะเยอะมากๆเลยข้อผิดพลาดเยอะ
ไม่ส่งภาพเลยครับ
จะตีกันเล่นมันยังไม่จบเลย
แล้ว เอ็ม ร้อยห้าสิบได้ใช้ปะ
มึงมึงจะตีกันเล่นทำเหี้ยอะไร
บูบูประตูเดี๋ยว
มึงเห็นป่าวว่ามันจบยัง
ไม่อยากรู้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอุ้มตอนเนี้ยแล้วเขานับเลยต่อเนื่องหรือเปล่า
ต่อเนื่องน่าจะต่อเนื่องหนึ่งเลยข้อผิดพลาดอ่ะดูวันเนี้ยเยอะมากๆแล้วปรับไปแก้ซะว่ามีเหี้ยอะไรไม่ค่อยพูดกันเนี่ยหนึ่งนะ
นี่เลยครับคำนี้เลยผมเจอผมเจอผมเจอ แต่ไม่บอกจุดเนี่ยปล่อยจัด
ข้อผิดพลาดเยอะ คิดเอาไอ้โชคมึงควรนำไฟจังหวะนั้นแต่ไม่พูดตรงนั้นไม่ควรผิดพลาดเลย
ขอโทษครับ
มึงต้องพูดเว้ยปืนยิงกันอยู่สามตัวบนรถอ่ะที่กูเห็นน่ะแต่มึงไม่พูดให้ใครลงไปอ่ะจนเขามาพอดีขึ้นรถหนีอ่ะตะกี้เนี่ยมีใครอ่ะมีใครบ้างอ่ะอยู่รถมียูเป็ดด้วยนี่ถ้ากูจำได้อ่ะ
ตรงตรงตรงไหนครับลุง
ตรงไอ้
ตรงพาว
ไอ้พาวอ่ะ
ที่ผมครับ ผมคนหนึ่งที่ลงไปอุ้มครับ
อ่ะอันนั้นอ่ะอันนั้นพวกมึงอันนั้นพวกมึงกูรู้ที่พวกมึงตายกันอันนั้นน่ะถูกต้องแล้ว
แล้วก็มี
ถูกแล้ว
ไอ้ทากะ
มีผมครับ
อันนั้นน่ะพลาดได้อันนั้นพลาดได้แต่ทำไมทากะไม่ลง
ผมยิงพี่มีดอยู่ครับผมเลยไม่ได้ลงแล้วผมเรียกเรียกเพื่อนในวอลอยู่ครับ
และไอ้โชคไอ้โชคก็ยิงอยู่
ใช่ครับผม
แล้วแล้วมึงยิงกันสองสองคนกันทำไมอ่ะขอกันดิพูดกันดิ
ผิด ที่ไม่ได้พูด
ขอโทษครับ
ทำไมอ่ะเดี๋ยวนี้แอคก่อไม่พูดกันแล้วหรอกูถามมึงหน่อยดิ
ผมพูดผมพูดในวอลอยู่ครับให้เพื่อนมาช่วยครับ
แต่ตรงสถานการณ์ตรงนั้นมึงช่วยได้มึงคิดกันเอาเองดิมึงโตแล้วมึงเป็นน่ะมึงเป็นน่ะ ไม่ใช่แบบมึงต้องให้คนสั่งแล้วมึงถึงจะทำเว้ย
ได้ครับลุง
ปรับใหม่ปรับใหม่ปรับใหม่
คันสีแดงคันหนึ่ง
พี่โชคตรงเอายาพี่ไม่ได้เรียกใครมาช่วยผมเหรอที่พี่ขับหนีไปอ่ะ
ไอ้ไอ้พี่โนพี่โนเบอร์ใหม่เบอร์อะไรวะเบอร์พี่โนใครรู้บ้าง
ที่พี่เซิร์ฟโดนแทงไงพี่แล้วพี่เซิร์ฟกลับคุกอ่ะแล้วพี่ลงมาอุ้มศพแล้วพี่ก็หนีขึ้นรถไปแล้ว
กูเรียกแล้วกูตะโกนเรียก
เรียกแล้วเรียกแล้วไอ้ทากะเรียกแล้วกูได้ยินมัน
เพื่อนไล่ไล่เคสอื่นอยู่แต่เรียกแล้วเรียกแล้วโหแล้ว
ไม่ครับผมจะไม่พูดครับได้ครับทำดีแล้วเต็มที่แล้วผมจะไม่พูดครับผมจะหาข้อผิดพลาดแล้วพวกมาแก้กันได้ครับจะไม่พูดครับ
รอพี่โนครับ
ช็อตช็อตนั้นกูดีขึ้น
คือถ้าเกิดอุ้มตอนนี้เราไปเออหลังตีสองนี่คือนับสกอร์ไหมครับพี่
ต้องพัฒนาครับต้องพัฒนากว่านี้ครับไม่เอาครับไม่เอาคำชมครับ
ต่อให้อุ้มอยู่ก็ไม่นับถูกไหมโอเค
คิดกันเองได้ต้องอ่านเกมมันเป็น
โอเคเราชนะละ
ไหว
เออสักไฟไหมล่ะพี่
เวลาเล่นอ่ะคิดกันเอาเองสั่งคอเพื่อนกันเลยพูดกันเองเลยไม่ต้องมาสนใจว่าใครจะเป็นคนนำพวกมึงอ่ะทำกันได้หมดทุกคนอยู่แล้วพูดกันเลยมีความคิดอะไรอ่ะพูดออกมาให้หมด ไม่ใช่มึงเงียบเงียบมันก็ไม่รู้เรื่องเว้ยจะให้พวกกูสั่งอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มึงต้องพูดกันเอง คิดกันเป็น จำไว้วันเนี้ยตรงไหนมันพลาดไปก็ไปแก้ครั้งหน้า ตึงนะเคสเดียวเนี่ยไอ้เหี้ยตึงนะ
ตำรวจสี่สิบกว่า
เนี่ยแค่เนี้ยมึงฟังอยู่เนี่ยมึงเงียบเนี่ยมึงเงียบคือเหี้ยอะไร
ครับลูก
เออมึงก็ตอบดิไอ้สัตว์ เนี่ยครับคนเดียวไอ้เหี้ย
ครับลุง
ครับ
ครับลุง
อย่างงอมอย่างงอมอย่างงอม
แก้ไม่มีกอบหรอกใครกอบเดี๋ยวกูตบไอ้สัตว์
ไม่งอมครับพี่ไม่งอมครับ
อย่าหยองด้วยอย่าหยองด้วยตอนแรก
อยากไฟครับพี่อยากไฟอยากไฟท้ายอ่ะ
แบ่งแบ่ง damage กัน
อยากสักไฟอ่ะอยากสักไฟอ่ะไม่ได้ไฟเลยอ่ะ
อะไรพี่ออด
ลง อย่าหยองอย่าหยอง
อะไรนะ
หน้าบ้านหน้าบ้านมันเมื่อกี้ ครับพี่
อยากไฟใหญ่ไฟตึง
มาละได้ไฟละเคสมาไงวะ
ไปอย่าไปจบอย่าไปจบอย่าไปจบ
เคสมาไงอ่ะ
ไปเลยไปเล่นให้จบปะ
ไปเล่นให้จบเล่นให้จบ
พี่เป็ดได้ได้ได้จอกยังจอกยังจอกยัง
ถึงอะไร
ทากะทากะ
ไปด้วย
ไป
เอาผมรอผมรอ
ไม่ไม่ไม่ก็เราเพื่อนเราโดนอุ้มไงมันเล่นได้ถึงตีสองไงตี แต่ถ้าตีสองคือต้องหยุดใช่เพราะเราโดนอุ้มเมื่อกี้
จุกไม่ต้องไปจุกมัน ระวังหลุดนะถ้าไปอันนี้มันดักเลเบลนะ
ไม่อยากให้เป็นกันทุกคนครับอยากให้แบบสั่งกันได้ทุกคนไม่ใช่แบบรอหัวหัวสั่งให้คนนู้นสั่งให้ตีสั่งไอ้เซิร์กสั่งผมสั่งไอ้เบิร์ดสั่งอย่างเงี้ยมันต้องพูดกันอ่ะมีความคิดของตัวเองก็ต้องพูดกันออกมา ขอบคุณซุปเปอร์ด้วยนะครับ ผมจะไม่ชมครับว่าเอ้ยมึงทำดีแล้วถ้ามึงทำดีจริงๆอ่ะถึงจะชมจริงๆถ้ามันออกมาในรูปแบบที่ทุกคนแบบ perfect อ่ะ มันก็ควรจะชมแต่นี้มันก็มีข้อผิดพลาดเราก็หาข้อผิดพลาดแล้วแก้กันใหม่ ตอนนี้ยังขาดสงครามไปเยอะอยู่กำลังมึนๆกันอยู่ครับจูนก่อนจูนจูนให้ติดก่อน ต้องเก่งต้องเก่งต้องพัฒนาอีกจะไปพูดว่ามึงเก่งแล้วต้องไปอีก เก่งแล้วก็ต้องเก่งขึ้นอีก ตามเขาให้ทันฝีมือไม่มีอ่ะ เราก็ต้องแก้อีก ต้องเก่งทุกคนครับต้องเก่งทุกคน พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ
นี่นะตรง ตึกปูนนะตึกแดง
ถ้าตรงตึกปูนนั้นน่าจะใหม่
ใครทำไม่ดีในศึกนี้นะไอ้เหี้ยแล้วมึนบ่อยๆนะกูจะไปปล่อยทิ้งเกาะ มึงต้องไปอยู่เกาะวันหนึ่งนะไอ้สัตว์บทลงโทษ ไปอยู่เลยเหี้ยบนเกาะคนเดียวขออาหารเพื่อนเอาให้มาส่ง
ครับลุง
โซเลยอ่ะแบบว่าใครมาเกาะกระแทง
เอาด็อกอยู่เขาโคเคนเลยนะตรงยอดเลย
นี่ตำรวจก็ใกล้ได้นะ
พี่เปาพูดหน่อยพี่พี่เปาพี่ต้องพูดนะครับเสียงพี่หายอ่ะคนอื่นเขาพูดกันหมดพี่เปา พี่เปาอยู่เปล่า
พี่เปาพี่เปาหย่องไปละ
มันไม่มันไม่กล้าเข้าวอไอ้เปาอ่ะ
ใครอยู่ใกล้พี่เปาต้องเข้าต้องเข้าบอกเขาหน่อย เป็นทีมนะเป็นทีมนะจะเงียบทำไม
นี่มันหย่องอะไรล่ะ
อากาศบอกอยากไปเกาะครับลุงเจมึงเช็คเพื่อนกูดิเจเช็ค
ก่อนจะไปหาวันพีครับตอนนี้
ไอ้เนิร์ดติดเล่นครับลุง
มาแล้วไปเข้าน้ำมาไม่มีไร
งอมมัน
ต้องพูดต้องพูดไม่งอมไม่งอมเราจะไม่งอมกัน
ไม่งอม
ไม่งอมไม่งอมปกติเลยไม่งอม
มีอะไรที่เราพลาดเราแก้แล้วก็ตามไม่ทันตามเพื่อนให้ทันแค่นั้นเอง
เรามีผิดพลาดพี่
พลาดได้แต่อย่าบ่อย เขาโคเคนเขาโคเคน
ทีนึงเบรด้วย
มามาเขาโคเคนหน่อย เอาให้ครบเวลาเอาครบเวลา
โอ้
โอ้อย่าโอ้
อย่าผ่อนอย่าผ่อนอย่าผ่อน
แบบไปหน่อย
เขาเลยเขาขวาแถวกัญชาตีแถวกัญชาไปทางขวาน่าจะไปแถวบ้าน
สวยอ่ะแล้วสวยๆอ่ะโดนดักไง
สวยสวยจริงพี่สวยจริงสวยจริงเมื่อกี้สวยจริง
ไปอ่ะ ไอ้มาวัดเลี้ยวผมแล้วก็
เราเล่นยากครับซึ่งซึ่งเราคนน้อยอ่ะเราเล่นยากแต่ต้องเล่น
ตกพุ่งพวกมันเยอะจัดเลยนะพี่
มันเยอะจัดเลยอะไรอ่ะแต่ว่าเคสลงมาข้างล่างแล้วเปล่า
เคสเคสน่าจะอยู่ตรงเนี้ยนะไอ้ทีเล็กกับทีเล็กใหม่อ่ะคอคอคอ sat ไฮเวย์
โดนนะโดนนะอยู่ตรงล่างอ่าสะพานสะพานเชื่อม
เยอะไหมเยอะไหมเยอะไหม
โดน
เยอะเปล่าตีไม่เป็นไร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 ขาดเสียงหายไปแล้ว
มันครับโดน
อยู่โดนไล่สองคัน
เก็บเก็บเอ็นที
เบอร์ห้าสองคันไล่ตรงโคเคน
รอดแล้ว
โอเคสวยเตะสวย
มันอยู่นี่มันอยู่นี่แล้ว
โดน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 ตรงเก็บยาโดนเก็บยา
โดนโดนตรงเก็บยาสองคันเป็นเบอร์ห้า
มามาพวกเรามาพวกเรามา
พวกเราเข้ามาในนี้ก่อนดิ
เก็บยาเก็บยา
พี่ไล่เคสไปช่วยกูพิงก่อนปาเดี๋ยวพี่ไล่เคสเอง
ยาเก็บยาตรงรถตรงรถ
เอาพี่พิง
เบรกมาอยู่
เออไปพี่
กำลังไปกำลังไป
เก็บกัญชาใช่ป่ะอ๋อเจอแล้วเจอแล้วกลางหนุนกลางหนุนกลางหนุน
เยอะมากพี่หน้าบ้านมันเยอะมาก
กลางหนุนเลยกลางหนุนที่เก็บยา
เคสเพื่อนนี่ไง
หน้าบ้านแม่งบานเลยหน้าบ้านเยอะจริงเยอะจริงพี่
หน่อยเร็ว
ห่อไปห่อไปเลยห่อไปเลยห่อไปเลยห่อไปห่อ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 
ซ่อมรถก่อน
ควันขึ้น
ไม่ซ่อมรถก่อนเรา
ห่อห่อไปหน่อยอุ้มไปหน่อยอุ้มไปหน่อยอุ้มไปหน่อยพี่อุ้มไปหน่อย
ไม่มีใครมีรถแรงไปหน่อยดี
น่าไอจุกไงไอจุกไง
ผมเองผมเองผมเองครับผมก็ได้ผมก็ได้
ไม่ต้องเจสรถมึงช้าไปเจสมึงดีมึงดีแต่ว่า
ไอ้แปะอาสามอาสามสามอ่ะ
คนใครสักคน
รถมึงต้องไหวกว่านี้เจส
ไป
ได้
ไปไป
เคสเดียวน้องกูรู้มึงอุ้มได้
ไม่โทษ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 แปะ
ตัดหน้าไปนะกลับมาเพื่อนโดนอยู่นะเอ้ยได้อยู่ได้อยู่
กลับมากลับมา
เต็ม
อุ้มต่อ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 มามาทีไฟมาทีไฟมาทีไฟ
เก็บคุณค้าเก็บ
อ่า
บ๊อบไล่ดิกูชนเต็มเต็มแม่งไม่กระดิกเลย
เขาเสียหลักพี่ตีเขาเสียหลักเขาเสียหลัก
เราเยอะเราเยอะเราได้เราได้เราได้
กำลังไปทางหน้าบ้าน
โดนหน้าบ้านเขานะโดนหน้าบ้านเขา
หน้าบ้านไปหน้าบ้านไปหน้าบ้าน
ต้องมาบัง
หน้าบ้านหน้าบ้าน
เขากำลังจะเข้าบ้านสี่ประตู
เข้าบ้านเข้าบ้านไม่ได้มันเข้าบ้านไม่ได้มันชนมันชนยับเลย
พี่รถรถรถแล้ว
มันพี่ไปนำมันไปนำ
ชื่อรถแต่พี่
กูไม่รู้มันรถแบบทรงอีโวอ่ะไอ้เหี้ยสีดำ
สี่ประตูสีน้ำเงินครับน้ำเงินเหลือบน้ำเงินน้ำเงินดำ
เฮ้ยมันตีตำรวจเฮ้ยมันตี เจ เค อยู่มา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 ช่วยเพื่อนมาช่วยเพื่อน
ไปช่วยก่อนเลยไปช่วยก่อนเลยพี่โฟกัสเทสอุ้มอยู่
ตามหลังมาอยู่นะพี่
เก็บวุ้นด้วยครับเก็บวุ้นด้วย
ไม่ได้แล้วขอย่างชื่อก่อนได้ไหมครับขอมาดูทุกคนได้ไหม
งอกไหวเปล่างอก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 มิดไหวเปล่างอกมิด ลมเป็นกุ้งเลยเฮีย
ลมรับไงตอนนี้
แยกย้ายครับแยกย้ายด้วยแยกย้ายด้วยแยกย้ายด้วย
ใครมันยิงนักหนาวะไอ้เฮียเอ้ย
ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เฮ้ยฝากถามงอกมิดได้ไหวเปล่างอกมิดอ่ะงอกมิดไหวเปล่าน
วางแผ มาดี
งอกมิดไหวเปล่าไม่ไม่เอ่อเลยนะงอกมิดยาว
เออได้ต่อยไหมได้ต่อยไหม
ก็ได้ก็เกือบตายอ่ะก็เกือบตายอ่ะ
โอเคขออนุญาตนะวัยรุ่นตีกันอยู่ขออนุญาตนะวัยรุ่นตีกัน
เฮียรถกูหายไปไหนวะตำรวจเราเห็นรถผมปะ ไอ้สัตว์ อ่าได้เล่นไอ้เฮียดิ หยองอะดิสามสี่หยองอะดิหยองอะดิ หยองอะดิจ้า ย้า
อ่ะตรงเนี้ยตรงไหนอ่ะจุก
อยู่ในบ้านเหรอ
ในบ้าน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 
เอาข้างในอย่ายิงกดเยอะอย่ายิงกดเยอะเล่นด้วยเปิดไปเล่นด้วย
เฮ้ยชมเบนซ์มัน
ออกมาแล้วออกมาแล้วมันออกมาแล้ว มันยังไม่ออกยังไม่ออกยังไม่ออกโอ้ยใครชนวะเนี่ย
โทษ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 
มันยังไม่ออกมันยังไม่ออกมันดึงดึงดันกันอยู่ ไม่ออกยังไม่ออกมึงเล่นแล้ว ออกหลังออกหลังออกหลัง
ถุงเลือดไหล
บนอยู่บนยังไม่ลงลงแล้วลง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 
สีอะไรรถสีอะไร
สี่ประตูครับสี่ประตู
อีโวอีโวครับเดี๋ยวน้ำเงิน
ชนพี่อะไรกูเอง
ที่ไหน
อะไร อะไร อะไรอ่ะ
กระโดดเข้าไปพี่ปินกระโดดเข้าไปเออ
บ๊อบอย่าเข้าลงกลาง
นะครับเปิดหน่อยครับเปิดหน่อยครับ เปิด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 
เปิดแล้ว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 เอ้ย
สวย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 
อย่าทำกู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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าทำกู
จะมา
จุบแล้ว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 
ถอยถอย
ถอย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 
หยุดอย่าแทงอย่าแทงอย่าแทงคนถอยถอย
เปิดทำไมอ่ะฮาคิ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 เปิดไหมอ่ะ
เอ้ยอย่าอย่าน้องเขต
ฮาคิเปิดทำไมอ่ะฮาคิเปิดทำไมอ่ะใครอ่ะ
ช่วยเองชิโร่
นะอย่าออกอย่าออกมา
เดี๋ยวพี่ช่วยเองน้อง
เอ้า ครับ
อายไหม
หน้าตัวบัง
อายไหม
โคตรสวยเลยอ่ะ
เฮ้ยเป็นไงบ้างโดนบ้างเพื่อนโดนบ้างข้างในอ่ะ
ไม่โดนไม่
คนโดนคนหนึ่ง
สวยสวย
ยังยังเหลืออยู่คนหนึ่ง
สวยสวยสวยอ๋ออ๋อโดนแล้วโดนแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอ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 
ได้เจ๊
เปิดปุ๊บฝั่งขึ้นรถเลย
รอชนตำรวจ
ตำรวจอย่าไป
จอดอยู่ตรง
เปิดเปิดเปิด
ไอออนตายไปไหนไอออนตายปะ
รถกบผมหลุดนะแต่ล็อกรถแล้วรถกบผมหลุด
เออเออมันยิงผมยับเลยเพื่อน
ตะบอสตะบอ
เออเออ
ใจเย็นไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นใจเย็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 น
พี่แจ๊คพี่แจ๊คของจริงพี่
พูดเลยตัวพูดเลยตัวพูดร้อยเลย
ตรง
เฉย
ตรงกระบะ
ดิมึงจะขับรถชนลุงคุยอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดิโอเค
ได้เหี้ยบ๊อบเข้าไปทำไมอ่ะบ๊อบ
อ่ะแหลมไอ้เหี้ยนี่แหลมไอ้เหี้ย
บ๊อบเข้าไปทำเหี้ยอะไร
ไอ้บ๊อบแหลมไอ้บ๊อบแหลมนี่มึง
เอ้ยพี่บ๊อบพี่บ๊อบ
เฮ้ยจะเข้าไปทำไมเบิร์ด
มันทุบมันห่อมาได้แล้วมันห่อมาได้แล้ว
มางั้นก็ลงไปเหี้ยงั้นก็ลงไปสัตว์งั้นก็ลงไปมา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 
มาเลย
เอาหน่อยเอาหน่อยอยากเล่นก็เอาหน่อย
ไปไปบ้า
เจ็บเจ็บสนับแรงจ้าสนับแรงจ้า
เอาหัวแข็งโยง
ช่วยช่วย
ลงดิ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 สนับ
ตายตายตาย
อย่ายิงดิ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 
ไอเอาแล้วไหมเอาผมมา
ออกข้างนอกฮาคิ
ไอ้เอาอากี้ดิเดี๋ยวกูโดนเยอะ
เหี้ยสนับก็ไม่เท่าไหร่หรอกสนับก็ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้ว
ชุบชุบพี่แจ็ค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 
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ชุบพี่แจ็คชุบพี่แจ็คชุบพี่แจ็ค
ได้ไงอ่ะโกงอ่ะ
หาอย่าเข้านะอย่าออกนี่
ยิงเข้ามาทำไม
ไม่ไหวดิเฮียมึงดูดิ
พี่แจ็คเกิดพี่แจ็คเกิด
พอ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 
โอ้ยโอ้ยเบรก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 
หยุดหยุด
มาดิมาดิก๊อฟมาดิมาดิก๊อฟ
หยุด
หยุดเลยหยุดเลย
มาดิ
ไอ้เนี่ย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 กูช่วย
เราเยอะยิงครับไม่ทำแล้วโอ้ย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 หยุดครับหยุดครับตำรวจโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ย
จบแล้วจบจบจบ
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ
พี่
เดี๋ยวไอ้
ไอ้วงวงวงมันเข้าแล้วห้ามออกเหรอกูเพิ่งรู้
ไม่ได้ออกได้ผมเล่น
อ๋อเฮียกูห้ามออก
โอ้ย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 อะไรอ่ะเฮ้ยอ่าแหลมแหลม
แม่งแทงแม่งแทงระบบไหลเวียนเลือดกูแบบมวลเลยอ่ะไอ้สัตว์
แล้วใครตายอีกนะ
พอแล้วไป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 
เออเออ
ไปทีซีไปทีซี
ไปกันดีกว่าพี่ชาย
เจอกันทีซีเจอกันทีซี
อะไรอะแขกก็